สบายดีทุกคน มื้อนี้สาวหล้าก็พามาซื้อไข่ลูกเนาะ ຮ້ານເພິ່ນ ตลาดเช้า ซื้อไข่ลูกกับไม้ปิ้ง
จะเดานี่เขาเอาไหม
ໂຕໃຫຍ່ຄັກອີ່ຫຼີເນາະ.
เอามาจากที่
ມີຊື່ບໍ່ເອົາແລ້ວ ບອກມັນຫວຽດ ເນາະ ກັບໄປກັບມາເສຍເວລາເດີ ດຽວ ບໍ່ມີຊື່ບໍ່ເອົາມື້ນະ.
ດຽວຊິພາໄປຊື້ຜັກເສີມນຳເຈ້ຄົນສວຍ. ສະບາຍດີເຈ້ຄົນສວຍ.
ສະບາຍດີ.
ຜັກຄືງາມແທ້ມື້ນີ້.
ຜັກງາມ ທັງງາມທັງແພງເດີມື້ນີ້ເດີ.
ຜັກງາມຜັກແພງ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ຍ ຖ້າຊື້ມື້ມັນຖືກເດີຊະ.
ບໍ່ມີດອກ.
<laughs> ຍັງບໍ່ ຫຼືເບິດ? ເອົາ 30 ກໍພໍແຫຼະ. ເອົາເບືອກມັນງາມນີ້ເດີ.
ຈ້າ.
ຊື້ມື້ລະໜ້ອຍ ມັນຊື້ຫຼາຍພັດມັນອັນນັ້ນ ບໍ່ມີວາງໄວ້ຕູ້ກະ.
ເອີ ໄປຊື້ມື້ອື່ນກໍໄດ້ ມື້ອື່ນຜັກຕົວເອງງາມມື້ອື່ນ.
ເຮີ້ຍ ພຸຍຢູ່ບໍ່?
ໂອ້ຍ ຈະບໍ່ໄດ້ໃສ່ຮອດປຸຍ ຫວ່ານປຸຍໄວ້ແຕ່ເພິ່ງຫວ່ານເອົາ.
ຫວ່ານເອົາແລ້ວແຮງນານເຮີຍ.
ເປັນຊິຮອດ
<laughs>
2 ທິດແລ້ວ ໄປໃກ້ຫົວໜ້າຈຶ່ງເປັນຄົນພັກບ້ານມັນອັນນັ້ນມັນ.
ປ້າໂທ້ ໂພດອີ່ຫຼີເນາະ. ໃຈ ຂອບໃຈ.
ຈ້າ ຂອບໃຈເດີ.
ປາປີ້ງປາເປັນຕາແຊບອີ່ຫຼີເນາະທຸກຄົນ. ປາແດກແຊບເນາະ. ຊື້ສົມຜັກເມືອຂາຍ ແຕ່ແຊບຢູ່ເນາະ ສົມຜັກສຽນກະ.
30 ນີ້ນະ ສາມຖົງ 10,000.
ສາມຖົງ 10.
ນາຍຄືເປີດກ້ອງລະ ບໍ່ໄດ້ເປີດໄດ້ເປີດແລ້ວມັນເປັນດິນມັນ ເຮັດແຕ່ຜັກແຕ່ຫຍ້າແລ້ວໄມ່ເຫັນນານາ. ຮ້ານປູກເອງເນາະ.
70 80 90.
ย่างมัน ซื้อซอยเด้อเท่า
ข้าวก็มี แต่อยากอยู่เนาะ
อยากกินเลย
<laughs>
บ่ปลูกไว้ได้กินกินดับแล้วบ่ได้ได้บ่มี
หน่อไม้แห้งอะขายแนวใดนะ
10,000
กินหน่อไม้แห้งแต่ว่าแซ่บ
โอ้แช่มาแล้วหน่อไม้แห้งเนาะมือแช่แช่กับ
ก็ซื้อมาก่อนหน่อยแม่
<laughs>
เอามาขายเอามาขาย
อันมามือใดก็ตำแต่แจ่วเนาะอีนางอีนะ เราบ่ได้ยินไปซื้อบางไม้กับเราบ่ได้ยิน
ได้ยินแน่แต่ว่าเอามาบ่เลิกก็ตำแต่แก้วไปซื้อบนไม้ได้เลย ร้าน
<laughs>
ที่ไปซื้อบนไม้นะมานะแม่
มาได้สิ
อ่ะของตำแต่แจ่วมื้อวานนี่ก็ไปตำแจ่ววานนี่ก็โพดกินแต่แจ่วเรียนเนี่ยตายแหละ มุกยังสะนี่ฮะ
มกปลาซิว พร้อมที่บ่ลูกค้านี่
แซ่บอยู่บ่
ชีมเอาล่ะ
ตัวใหญ่อยู่บ่ บ่
ปลาซิวเนาะกันไม่ใหญ่แล้วเนาะมันคือแล้วปลาซิวเขาขายนั่นน่ะ
คือบ่เฮ็ดอันใหญ่ๆนี่บ่สิไปเฮ็ดอันน่ะกินนี่ต้มน้ำต้มมันหยังก็
แล้วก็พานหมด
ต้มอันหน่อไม้ต้ม ข้าวปุ้นน้ำหน่อไม้
แช่
เออ
คันว่าโตน้อยนั่นแลบกว่านี้นั่นเป็นขี้เพาะอย่างนั้นนะอันนี้นั่น
อ้าวเฮาอยากได้ใหญ่ๆได้สิไปต้มอ่ะนะ
จักใหญ่
ใหญ่ๆนะเอ็ดกับปุ้นแห้ง
เออ
น้ำหอนนะ
เออ
มดโตแล้วมันแห้วเขาไป ลูกพะโล้
มันสิไปเฮ็ดได้กินอันนี้ฮะ
เมื่อละแซ่ละต้มละแกง เธอจะนางสิปะกะแยงคือกันคือเก่าคือกัน
มันก็แซ่บคือกันบ่
โอ้มัน
ก็บ่คือน้ำไม้ดิ
เฮาอยากซื้อไว้เฮาอยากไปต้มอันนั้นซื่อ
เขาซื้อไว้เขาเอ็ดน้ำข้าวปุ้น
ๆเออสิไปเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นลองเบิ่งสิเป็นอยู่บ่ อ่ะๆ กินตัวแห้งมันจังแซ่บ
พึ่งเลยหัน
แช่นี่ก็ได้บักหลายๆคนนี้เพิ่มชามคนนี้
หน่อไม้ ใบเตยก็มีเนาะไปหนึ่งใส่หัวดข้าวหอมได้นี่
เอ้า มันหลายหลายนี่นาน่ะมาขายลงเบิ่ง
ซอยได้มาแตะให้ติดกัน
เฮายังอยู่มื้อหน้าไหมเฒ่า แอนเอา3 โลกุ้งเราก็เป็นพิเศษนะทุกคน
โอ้ยเอาโทรศัพท์
แล้วข้าวเลยนี่ ผักกาดซอมก็มีเด้อตลาดเช้า กุ้งสดๆเลยไปติแซ่บอีหลี ซี้นหมูก็งามงามซื้อไปปิ้ง ป้ามักเล่นมื้อนี้แฮงงาม โอ้ยบ่ได้ซื้อแล้วซื้อแล้ววานนี่เนาะ
จ้า ไม่เป็นไรจ้าอย่างอื่นไม่เอา
งามอีหลีเนาะเฮ้ยมักเล่นค่ะ
แม่
อย่างอื่นไม่เอาเลย
เครื่องตำเพิ่น จักสิเอาไปจังเฮ้ย เอาหมากเพชร20,000ไป
เลย
หมากเพชรดิบมันนะฮะนะบ่มีหมากน้อยกูหันบ่คือมื้อนะฮะ
จ้าเดี๋ยวจะเลือกให้
มากนี่แซ่บมันใหญ่แต่มันเผ็ดคัก
บ่เฮาไปกัดเผลอ
จะเลือกให้จ้าพิเศษนะจ้า
เอาน้อยๆ20,000
เลย
อันนั้นก็ปิดให้หน่อยเด้อ
ตัวนี้กระซาตัวหนักกระซาเนาะเฮ้ย
แม่น
ตัดไปเดี๋ยวมาเอา
ว่าสิบ่ซื้อซอยหักซื้อซอยแม่ค้าคนสวย
จ้าขอบมุกขอบใจหลายๆเลยผู้เว่าก็สวยคือกัน
<laughs> จังแม่นแล้วว่าม่วนเนาะ ซอยเลยกำลังซอย
ละพักบัวละ อันนั้น
โอ้ย ผัก
สลัดยังผักบุ้งเอง10,000หามัด ยังค่ะ แต่เช้าหาขาย2,500ยังเขาหามัดแต่ละ10,000
ถ้าผักกาดซอมคือมางามแท้นี่เนาะเป็นซอมคักอะไร ฮะ บ่ได้ซื้อหยังเฮาซื้อแต่ผักนี่น่ะ หือ เฮายังเต็มตู้เอ้ยเป้บอกให้เฮาเอาเฮายังบ่ได้เอา
นายยังตรงนั้น
คือขี้ลายแท้
จะมากินไล่ได้ไหนพวกงามเจ้าแท้น่ะ
เออหิบเอาหิบเอา
งามสุดงามแล้วนี่แล้ว
กุ้งก็อยากเด้เนาะ
ซอยนะพวงนะ
เท่าไหร่นะฮะ
10,000 กีบนะ
เออ
งามก็งามแต่แท้งาม
อยากอยู่
เอาแล้วนะ
โอ้ยมันสิตายเผื่อเมื่อ โต๊ะใหญ่อีหลีเนาะโต๊ะเดี๋ยวนี้เนาะ
ใช่เฮ้ย สองว่าเบิดแหละ
ยังเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวไปแม่ป้าแม่เอ้ยบนห้างสะเพง ไม่ต้องห่อจังจัดให้จังนี้ มากับอีหลาอีหลามาสี่เครื่อง
เลือกกระปูไปตำบ่นี่บ่
จักจังว่า
<laughs> แซ่บอยู่ได้เฮากินเฮาตำเมื่อคืนนี่ มันไข่
ตามกินแม่มันไข่แหละ
มันไข่คือว่าแซ่บแซ่บ
คอยกินละล่าแล้วก่อน
เออ
โอ้ย
เฮาแบบตำกินกับมันจังแซ่บ
กินละล่า
แต่หอยเฮาก็ยังหากระต้มกินมื้อเช้านี่ สิได้ของขายฮะ
เนี่ยเอ๊ะมันนี่แหละมัน
โอ้ยคือบ่เห็นมีพี่สัง บ่เห็นเอาปลามาขายเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ อ่ะมันคือบ่มีแท้ คนหลายเป็นพิเศษเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> อ้าวย่านว่าคนหลายเลยขายดี <laughs>
มัด 3,000 พุ่น
เขาขายมัด10บ่ อะไรเดี๋ยวเขาขายมัด10เราขาย2 มัด 5
มาเท่าไรพักกระเดา
เอาหน่อยแม่2 มัด 5ค่ะข่อยซื้อว่านี่ยังมัด10พุ่น
ตรงไหนบอมผักกระเดาได้
มาเด้อมาเด้อจักสิซื้อหยัง ซื้อหน่อไม้อันนี้บ่เนาะมันสิ
ซื้อได้ไหม
แซ่บอยู่บ่
ไม่ต้องไผ่นะ
หน่อไม้หยังหน่อไม้หนึ่ง
บ่หน่อไม้เขาลวกเอา
มันสิแซ่บอยู่บ่
แซ่บอ่อนเนาะอันไม่ถามของเช้าก็ขายเขาขายถามของเช้า
คลิปนี้สาวหลาขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคนเนาะ
ผักกระเดามีเลยเนาะผักกระเดา